ขับรถ EV ไป 225,000 กิโลเมตรเพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรกชุดแรก เปลี่ยนแล้วเป็นยังไงดีขึ้นไหมมาฟังคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับผมกรณ์จากช่อง Mind Review ช่องรีวิวมาจากใจนะครับ มีคำถามผมมามากเลยจากโพสต์ที่ผมโพสต์ว่าผมไปเปลี่ยนผ้าเบรกมาแล้วนะ แล้วก็หลายหลายคนถามว่าเฮ้ยเปลี่ยนแล้วเป็นยังไง มันดีขึ้นไหมแล้วมันโอเคขึ้นไหมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาตอบให้อย่างละเอียดเลย อย่างแรกนะครับที่ผมเปลี่ยนไปเนี่ยมันคือผ้าเบรกของ Ceraplus นะครับรุ่นเซรามิคโปรนะครับซึ่งผมได้รับการสนับสนุนเป็น barter มานะครับซึ่งคุณสมบัติของ Ceraplus รุ่นเซรามิคโปรเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นคาร์บอนเซรามิกสูตรพิเศษนะครับทนความร้อนได้สูงถึง 800 องศา ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานของเบรกเนี่ยนะครับอยู่ที่ 0.40 ถึง 0.45 มิลนะครับ ประสิทธิภาพของการเบรกเนี่ยเขาบอกว่าดีขึ้น 50% เมื่อเทียบกับรุ่นเซรามิกบลูนะครับ แล้วก็ฝุ่นเบรกเนี่ยลดลงถึง 70%ที่สำคัญครับเขาบอกว่าไร้เสียงรบกวนด้วยนะครับ นี่คือคุณสมบัติของ Ceraplus รุ่นเซรามิคโปรนะครับ ทีนี้วันนั้นนะครับที่ผมไปเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นวันที่ 20 ตุลาคม ปีนี้ที่เพิ่งผ่านมาเองเนี่ยนะครับผมไปเปลี่ยนที่อู่ NT Auto Service นะครับอยู่แถวแถวอ่อนนุช76 นะครับซึ่งอู่นี้ดีมากนะครับพี่เจ้าของอู่เนี่ยให้คำแนะนำดีมาก เพราะว่าพี่เจ้าของอู่เขาเองเนี่ยเขาก็ใช้รถ EV อยู่ด้วย ถ้าจะไม่ผิดคือ MG4 เนาะแล้วก็ Neta V นะครับค่าเปลี่ยนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 700 บาทนะครับแล้วก็ค่าผ้าเบรกเนี่ยนะไปดูใน Shopee มานะครับราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทเนาะซึ่งก็ถือว่าไม่ได้แรงมากนะครับเพราะว่าที่ศูนย์แจ้งผมมาว่าต้องเปลี่ยนเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ 9,000 กว่าบาทเลย ก็ถือว่า save ได้เยอะนะครับรวมแล้วประมาณ 3,000 บาทเนาะในการเปลี่ยนผ้าเบรกชุดนี้แต่ทีนี้ครับมันต้องมาไขข้อสงสัยดูว่าเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นจริงไหมเรามาทดลองกันเลยดีกว่า วันนี้ผมอยู่ที่สนามกีฬาที่ไม่มีใครเลยครับทางมันก็ยาวๆอยู่เนาะเดี๋ยวผมจะทดลองขับ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วลองเบรกแบบกระทันหันดูนะครับว่ามีเสียงไหมแล้วมันนุ่มจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ขั้นที่ 2 ก็คือขับ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วลองเบรกกระทันหันดูนะครับและถ้าเกิดว่าระยะมันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับลองขับ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วลองเบรกกระทันหันดูนะครับอ่ะมาลองกันเลยมาขึ้นรถ วันนี้ ขัดกับตัวผมหน่อยๆเวลาผมออกตัวปกติมันจะแบบช้าๆนะครับแต่คราวนี้ก็จะลองดูนะ <laughs> ลองดูอ่ะขั้นแรกนะ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนเราต้องมาปรับเป็นโหมดสปอร์ตก่อนขออภัยที่รถมันรกนะครับรถใช้งาน ไม่ค่อยชอบขับโหมดสปอร์ตเท่าไหร่นะครับอ่ะตอนนี้โหมดสปอร์ตแล้ว โอเค เดี๋ยวให้ไมค์ถ่ายอันนี้นะครับเข้าเลนก่อน1ถึง50นะ แล้วก็ลองเบรกกระทันหันดูลองดูครับไป1โอ้โหหลังติดเบาะ1 2 3 4 5 6ตอนนี้ครับ34 35เบรกเจ๊ก เป็นไง
อืม
เฮ้ยผมว่านุ่มนะแล้วก็ไม่มีเสียงเอี๊ยดอะไรด้วยนะครับลองดูนะอันนี้มันคือ50
ใช่
กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ใช้ได้ ไม่เคยใช้แบบนี้มาก่อน <laughs> ผมต้องบอกตรงๆนะครับเพราะว่าปกติผมเป็นคนที่ขับรถค่อนข้างระวังระวังอยู่แล้วแล้วก็จะไปช้าๆนะครับลองดูนะคราวนี้80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเว้นระยะหน่อยโอเคไป ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ โอ้60แล้วผมว่ามันเร็วมากเลยอะเบรก ชิป เป็นไงฮะ
อ่ะ
เอ้ยค่อนข้างนุ่มนวลอยู่นะแล้วก็ไม่มีเสียงจริงๆด้วยนะครับอันนี้ใช้ได้เลยอันนี้ใช้ได้นะครับ
เราทำระยะ80ไม่ได้อะ
ทำระยะ 80ไม่ได้เพราะว่าทางมันสั้นมากนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะให้ไมค์นะ
ทางมันสั้น
ลองยืนอยู่ตรงนี้
อ่ะ
และเดี๋ยวผมลองเบรกดูนะครับจะไปวนมาจากตรงนู้นนะครับ
โอเค
เราจะดูระยะเบรกหน่อย
ตอนนี้ค่ะก็เดี๋ยวให้พี่กรณ์ทำระยะทางมาแบบทางตรงแบบนี้เลยนะคะ มาแล้ว ไม่รู้ว่ากี่กิโลเมตรนะคะตอนนี้ อ๋อเบรกได้ทันใจ
ไม่มั่นใจว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวต้องมาถามคุณไม้คุณไม้มานี่เร็ว เป็นยังไงบ้างฮะ
โอเค
ใช่ไหมมีเสียงไหมฮะข้างนอก
ใช่ ไม่นะ
ไม่มีใช่ไหมฮะ
มีแค่แบบเสียงคือรถหยุดปกติ
โอเคนะครับคือแน่นอนว่าเราได้ยินเสียงแอร์เนาะเพราะว่าเบรกมันเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ประมาณ15วันเองอ่ะถ้ามันมีเสียงเอี๊ยดนี่ก็น่าคิดอยู่เหมือนกัน
อือฮึ มันจะเออ
นะครับและที่สำคัญก็คือว่าหลายๆคนถามว่าเอ้ยมันใช้ดีไหมก็ทดลองให้ดูไปแล้วเนาะคือผมไม่เคยได้เบรกรถกระทันหันแบบนี้โดยส่วนตัวถ้าขับ2เลนอย่างเงี้ยผมก็จะขับระมัดระวังอยู่แล้วนะครับแล้วก็ชะลอชะลอกลัวๆอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าถามว่ามันดีกว่าก่อนเปลี่ยนเบรกไหมก็ตอบตรงๆว่า
ดีกว่า
ดีกว่าแน่นอนแต่ถ้าเทียบกับอันอื่นได้ไหมอันนี้ผมคงเทียบไม่ได้เพราะตั้งแต่ขับรถมาเนี่ยนี่คือเป็นผ้าเบรกชุดแรกที่เปลี่ยนเนาะเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณากันเอาเองนะครับ สำหรับตัวผมให้อยู่ในคุณสมบัติที่ใช้ได้แล้วกัน นะเพราะว่าราคามันแค่รวมเปลี่ยนด้วยประมาณ 3,000 บาทเนี่ยผมว่านี่ใช้ได้เลยแล้วก็ค่อนข้าง safe ได้ดีด้วยแต่นี่มันเป็นการเพิ่งเปลี่ยนเนาะเราอาจจะต้องรอดูก่อนว่าถ้าขับไปเรื่อยๆแล้วผ้าเบรกมันหมดไวไหมหรือว่ามันอะไรไหมนะครับแต่โดยส่วนตัวในตอนนี้ถ้าถามในเรื่องของการเปลี่ยนเบรกนะผมว่าอันนี้ค่อนข้างคุ้มค่ากับราคาครับและนี่ก็คือผ้าเบรก CeraPlus รุ่น เซรามิคโปร นะครับก็มาทดลองให้ทุกคนได้ดูไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ